แล้วก็ยังมีหนุ่มสุพรรณนี่ครับเป็นหลานพี่ต้อมเสรีรุ่งสว่าง
ครับผม
ขอชื่อ
เป็นหนึ่ง รุ่งสว่าง
ครับหรือว่าหนึ่งมานัส
และที่ชื่อเดิมก็หนึ่งมนัสเกษตรศรีไง
หนึ่งมานัส
และก็รวมถึงศิลปินจากช่อฟ้าเรคคอร์ดอีกสองสาวนะครับแก้มใสกับอิ่มอุ่นนะครับ
คือ ถูกต้องครับ
ครับสามผลงานเพลงต่อจากนี้นะครับก่อนที่จะพบกับแจ็คธนพลนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
พอจำความได้ พ่อก็มาล้มตายจาก สามแม่มาพรากจากฉันเมื่อวันเยาว์ไว้ ฉันกับน้องสาวอกเราต้องอยู่กับยายโตมาในบ้านเศษไม้ ของเก่าเก็บขายก็ได้เลี้ยงตน ไม่ทันได้อิ่ม ไออุ่นอ้อมแขนแม่พ่อ เหมือนมีกรรมต่อ ยายฉันพลันป่วยอีกคน ถูกเกมบังคับให้ยืนสู้กับความจนใช้ทุนที่มีใน